เรื่องได้เปิดมายังคอนโดแห่งหนึ่งที่มีเหล่าครอบครัวพระเอกอาศัยอยู่ ดูเผินๆก็เหมือนครอบครัวปกติทั่วไป โดยที่มีคุณแม่อากิจังผู้เป็นพี่สาว แล้วก็นามิจังน้องสาวฝาแฝดของโซระหรือพระเอกนั่นเอง รวมพระเอกด้วยแล้วก็จะมีสมาชิกทั้งหมด4คน แต่ว่าระหว่างพระเอกกับอากิจังน่ะมีความลับบางอย่างที่ปิดบังทุกคนเอาไว้ ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมันผิดศีลธรรมนะสิ เมื่อมันหยุดยั้งเอาไว้ไม่ได้ จนมันเลยเถิดไปนั้น จึงจำเป็นต้องเก็บเอาไว้เป็นความลับตลอดไป จากนั้นเวลาต่อมายายน้องนามิก็ได้จับพระเอกเราเนี่ยมาใส่คอสเพลย์พิลึกพิลึกนี่เข้า เพราะว่าเธอนั้นอยากจะให้พระเอกมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกชมรมวิจัยแฟชั่นของเธอที่ได้จัดตั้งขึ้นมากับเพื่อน2คน พระเอกเราก็ขอไม่รับปากอะไร รีบชิ่งมาทำอาหารที่เตรียมค้างไว้ต่อดีกว่า แล้วขณะนั้นเอง อากิจังก็ได้เข้ามาพอดี และขอโทษเรื่องที่ก่อความวุ่นวายขึ้นจนต้องมาทำกับข้าวใหม่อีกรอบ ต่อด้วยเข้ามาเปิดอันติใส่พระเอก แล้วก็นั่นแหละครับ ทั้งคู่ก็ได้พากันขึ้นสวรรค์จนได้กินเวลากันไป เดี๋ยวก็ได้ทำกับข้าวใหม่อีกรอบจนได้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาอีกทีที่โรงเรียน คานะจังที่เป็นเพื่อนของนามินั้น เธอก็ได้เข้ามาแนะนำตัวกับพระเอก ในฐานะประธานชมรมที่นามิได้ยัดเยียดให้พระเอกเข้ามา ก็คนมันไม่ชอบนี่นะ พระเอกเลยหลุดพูดไปกระทั่งแบบนั้นแหละ ทำให้ต่อมาพระเอกก็เลยมายืนเครียดเรื่องชมรมอยู่คนเดียว ว่าจะทำยังไงกับมันดีนะ แล้วขณะนั้นอากิจังก็ผ่านทางมาพอดี ซึ่งเธอเนี่ยก็หวังที่อยากจะอยู่กับพระเอก2ต่อ2มากๆ แต่ว่าวันนี้แม่บอกว่าจะกลับเร็ว ดังนั้นหลังเลิกเรียน เธอเลยอยากจะให้พระเอกรีบกลับไปอยู่ด้วยกันจัง พระเอกเราเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด จากนั้นพอพี่สาวได้แยกตัวไปเรียน น้องสาวก็เข้ามาต่อคิวทันที และเห็นที่ทั้งสองคนคุยกันเมื่อกี้ด้วย นามิเลยเตือนพระเอกไว้ว่าพี่น้องน่ะไม่สามารถอยู่ด้วยกันตลอดไปได้หรอกนะ และต่อมาก็ถึงเวลาเลิกเรียน พระเอกที่โดนบังคับให้เข้าชมรมของน้องสาว พี่แกก็ไม่ได้มาตามที่นัดไว้ และได้เผยให้รู้ว่าคานะจังเนี่ยเธอได้ตกหลุมรักพระเอกอยู่ด้วย แต่พระเอกเรานั้นได้กลับมารออากิจังที่บ้านอย่างใจจดใจจ่อแล้วจ้า พออากิมาถึงทั้งคู่ก็ไม่รอช้าที่จะใส่กันยับยับจนทำให้กินเวลาไปนานเลยทีเดียว และตัดมาอีกทีตอนที่เสร็จสรรพอากิก็บอกว่าอยากอยู่ด้วยกันไปตลอดตลอดเลย จากนั้นวันต่อมาพระเอกที่กำลังอาบน้ำอยู่ก็ได้ตะโกนคุยกับนามิเรื่องที่ว่าถ้าพี่น้องรักกันมันจะอยู่ด้วยกันไปตลอดไม่ได้จริงๆหรอ แต่นามิเองก็ได้ตอบเพียงแค่ว่าเธอก็ดูมาจากคนอื่นเหมือนกัน ดังนั้นนามิเลยแนะนำเพื่อนซีที่เป็นประธานชมรมของเธอให้พระเอกได้ดองกันเลย นิสัยดีแถมทรวดทรงองค์เอวก็ใช้ได้ อกใหญ่อีกต่างหาก พอพระเอกได้ยินแบบนั้นก็จุดประกายขึ้นมาทันที นามิเลยบอกงั้นไม่ต้องแล้วแบบนี้ คิดแต่เรื่องความใหญ่อย่างเดียวเลย แค่หยอกหยอกเฉยๆนะ เอาจริงเนี่ยพี่โซระกับคานะน่ะเหมาะสมกันจะตายไป นามิเธอก็บอกไว้แบบนี้ แต่พูดไปก็เหมือนหูทวนลมแล้วนะพระเอก พอต่อมาพี่แกก็เสร็จอากิจังเหมือนเดิม แถมยังแอบทำกันในครัวในขณะที่นามิกำลังหลับพอดี และยังเสร็จคาปากอีกด้วยรอบนี้ และพอวันถัดมาอากิจังก็เหมือนจะป่วยขึ้นมากระทันหัน ดังนั้นพระเอกเลยจะขอรีบกลับไปเตรียมอะไรให้กินสักหน่อย เพราะงั้นเรื่องไปเข้าชมรมก็ต้องขอไว้คราวหลังแล้วนะ โอกาสเหมาะจริงๆ จากนั้นพอนามิมาเข้าชมรม เธอก็ได้ลองชุดที่ได้ create มาเอง ทำเอาคานะเนี่ยก็ได้ชื่นชอบในความน่ารักนี้ เลยพูดออกมาว่าคาวาอี้มากๆเลยล่ะ นามิจึงหวั่นไหวในคำพูดนั้น และได้เอ่ยปากชวนให้คานะมาจูบกับเธอ จึงให้คิดซะว่าเป็นพระเอกก็ได้ ฝึกเอาไว้เวลาเจอของจริงไง โคตรจะหว่านล้อมเลยนะเยนี่ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่หวัง ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าในใจคานะคงจะมีแต่พระเอก แต่ก็ขอสักหน่อยเถอะ จนลามไปจับหนองโพคานะจังเข้า เธอเลยกรี๊ดลั่นออกมา ทำให้นามิถึงกับต้องขอโทษกันเลย จากนั้นต่อมาก็ย้ายมายังฝั่งพระเอก ที่ได้เอาข้าวเอายาและเช็ดตัวให้อากิจังเสร็จเรียบร้อย พระเอกก็เล่าเรื่องที่กำลังกังวลอยู่ออกมาให้อากิจังได้รับรู้ เพราะว่าพระเอกยังคิดมากอยู่กับคำพูดของนามิ ที่บอกว่าพี่น้องจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ตลอดไปหรอก แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อากิจังก็จะไม่ยอมทิ้งให้พระเอกอยู่คนเดียวอย่างแน่นอน ยังไงก็จะขออยู่เคียงข้างเสมอ และขอให้พระเอกเชื่อมั่นในตัวเธอด้วย ซึ่งก็นั่นแหละครับ เป็นไข้อยู่ก็ไม่เว้นไฟแรงชิบหายเลย จากนั้นก็ตัดกลับมาที่ฝั่งนามิกันต่อ เธอก็ได้ชวนคานะให้ไปเที่ยวเล่นที่บ้านอย่างกระทันหัน และพระเอกกำลังล่อกับอากิอยู่เลย นามิเองก็อยากให้คานะเนี่ยไปช่วยลากพระเอกที่ติดพี่สาวงอมแงมออกมาที ซึ่งคานะที่หลงพระเอกอยู่แล้วนั้น ก็แอบอิจฉาอากิจังนะที่มีร่างกายอัน perfect หุ่นดี แถมยังสง่างามอีก และการที่อากิจังได้เป็นพี่สาวของพระเอก เธอก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะความสัมพันธ์มันจะไม่มีทางเกินเลยไปมากกว่านั้นได้ คงไม่ใช่แล้วล่ะ มันเกินเลยไปนานแล้วครับ พอพูดถึงภาพก็ตัดกลับมาที่พระเอกทันที ซึ่งได้กินเวลากันไปเสร็จสรรพแล้ว อากิจังก็มีความสุขเหมือนราวกับฝันไปเลยล่ะ นับตั้งแต่วันที่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเอกจนถึงตอนนี้ ก็ยังคงเหมือนอยู่ในความฝันเรื่อยมา หวานจนมดขึ้นหมดแล้ว แล้วขณะนั้นเอง นามิกับคานะก็มาถึงบ้านกันพอดี เวรแล้วไงยังนอนล่อนจ้อนกันอยู่เลย แต่พอนามิได้เข้ามาหาอากิจัง หล่อนกลับพลิกสถานการณ์ได้ทัน ไวเป็นจรวดจริงๆ โดยที่พระเอกก็ได้มาแอบอยู่ที่ระเบียง จึงฉวยโอกาสข้ามไปยังอีกห้องหนึ่งเพื่อชิ่งก่อนเลย แต่ดันมาเจอเข้ากับคานะที่มารออยู่ตามมารยาท เธอเองก็เห็นที่พระเอกในสภาพแบบนั้น ร่างกายก็ล้มลงไปทันที แถมพระเอกเองก็ดันหน้ามืดร่วงลงไปนอนกองเช่นเดียวกัน โอ้ยสภาพหมดกัน นามิที่กลับเข้ามาเห็นคานะลงไปนอนแบบนั้น เลยคิดว่าเธอคงจะตื่นเต้นมากจนร่างกายเพลียหรือเปล่านะ อย่างปั่น จากนั้นต่อมาก็พบว่าพระเอกมันได้ติดไข้อากิจังเรียบร้อยแล้วนะสิ พี่แกถึงได้เกิดวูบไป ซึ่งคราวนี้ก็เป็นฝ่ายของอากิจังที่ต้องมาดูแลพระเอกแทน ซึ่งพระเอกเองก็ขอให้เธออยู่เคียงข้างตลอดไปเลยนะ อากิจังเลยตอบตกลงด้วยการมอบจูบแห่งรักแทนคำพูดซะเลย แล้วจากนั้นก็จบตอนที่1แล้วครับ ต่อโดยตอนที่2 ภาพได้ตัดมาอีกทีที่ฝั่งของนามิ เธอเองก็ได้มองดูรูปในอดีตอยู่นั้น จึงได้นึกถึงเรื่องราวในวันวานในตอนที่รู้จักกับคานะครั้งแรก โดยที่ตอนนั้นน้องคานะกำลังถูกไอ้หนุ่มคนหนึ่งตามมารังควานเธอแบบไม่หยุดหย่อน แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธชายคนนั้น ทำให้นามิที่อยู่แถวนั้นพอดี เลยทนดูไม่ได้ จึงเข้าไปช่วยสกัดกั้นไอ้หมอนี่ให้ ด่าไปซะรู้ซึ้งเลย ซึ่งนามิเองก็ได้ตกหลุมรักคานะตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ทำความรู้จักกัน เป็นงั้นไป แต่มันจะทำอะไรได้ล่ะ ในเมื่อคานะเองก็รักพระเอก จากนั้นพอวันถัดมาที่โรงเรียน คานะก็ได้กำลังตกใจอยู่กับสิ่งที่เห็นก่อนสลบไปในวันนั้น อึ้งในความใหญ่ของหำพระเอกละสิ ยายนามิเลยแกล้งแนะนำไปว่า เธอน่ะลองเป็นฝ่ายลุกเข้าหาพี่โซระดูสักครั้งสิ เสน่ห์ของเธอมีเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนี่ แล้วจากนั้นตัดภาพมาที่พระเอกกันบ้าง พี่แกที่ป่วยอยู่ก็มีอากิจังคอยดูแลอย่างไม่ขาดสาย ในตอนที่เธอไม่สบาย พระเอกยังคอยอยู่เคียงข้างเลยใช่ไหมล่ะ เพราะอย่างนั้นเธอเลยอยากจะทำให้พระเอกบ้างยังไงล่ะ แค่นี้สบายๆ ซึ่งก็นั่นแหละครับ เช็ดตัวดีๆกลายเป็นเช็ดฮีไปซะได้ กินเวลากันไปอีกแล้ว พอหลังจากที่ทำกันเสร็จสรรพ นามิก็ได้เข้ามาหา พร้อมกับสะอิดสะเอียนในความรักของทั้งคู่ และเธอก็ได้บอกอีกว่า ถ้าอากิจังมัวแต่มาขลุกอยู่กับพระเอกแบบนี้ แล้วชาติไหนพี่แกจะมีแฟนได้สักที แต่พูดไปมันก็เหมือนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอยู่ดี และก่อนที่นามิจะออกไป เธอก็ย้ำกับพระเอกด้วยว่า พรุ่งนี้อย่าลืมมาชมรมด้วยล่ะ แต่พอมาถึงเวลานัดจริงๆ นามิกลับไม่มา ทั้งๆที่เป็นตัวตั้งตัวตีอยากจะให้พระเอกมาแท้ๆ ซึ่งจริงๆแล้วนั้น มันเป็นแผนของนามินะสิ ที่อยากจะให้คานะจังสมหวังได้ออกเดทกับพระเอก แล้วเธอเองก็มาแอบดูด้วย เพราะความเป็นห่วงคานะจัง กลัวว่าเธอจะอ้ำอึ้งจนเสียแผน แต่คานะจังนั้นก็มีความกล้าที่จะชวนพระเอกไปต่อด้วยกัน โดยอ้างไปว่านามิติดธุระกระทันหันเลยมาไม่ได้ จากนั้นทั้งสองคนจึงได้มาดูหนังด้วยกัน พอหนังจบก็มานั่งพักกินไอติมคุยกันต่อ และต่อด้วยมาถ่ายรูปกันอย่างโรแมนติก ทำเอานามิที่สะกดรอยตามมาดูทั้งคู่เนี่ย ถึงกับอึ้งในความราบรื่นที่ไปได้สวยนี้มาก ทั้งๆที่พระเอกเพิ่งจะเคยทำแบบนี้ครั้งแรกด้วยนะ คารมมันดีก็งี้แหละนะ จากนั้นทั้งสองคนก็มาต่อกันที่คาเฟ่ด้วยกัน คานะเองก็รู้สึกไม่สบายใจที่โกหกเรื่องนามิไป เธอเลยบอกความจริงกับพระเอกทุกอย่างให้ฟังทั้งหมด และเธอเองก็ดีใจมากๆที่พระเอก take care เธอตลอด ดังนั้นพระเอกเลยต่อยอดด้วยการชวนเธอไปช็อปดูเสื้อผ้าด้วยกันต่อ ซึ่งในเวลาต่อมา นามิที่กำลังกลับอย่างเศร้าสร้อย ก็ดันเกิดฝนตกขึ้นมาอย่างกระทันหัน เธอก็เลยเข้ามาหลบในโรงเรียนที่เล่าเรียนอยู่แถวนั้นพอดี พอได้เข้ามาในห้องนึง ทำให้ภาพจำต่างๆที่เคยคุยกับคานะจังได้ผุดเข้ามาในหัว พอลึกๆในจิตใต้สำนึกของเธอเองก็แอบผิดหวังที่คานะไปได้สวยกับพระเอก ยายนางปีศาจร้าย หยอกหยอก แล้วขณะนั้นพระเอกกับคานะดันเข้ามาหลบฝนที่นี่ด้วยกันอีก เป็นเรื่องให้นามิต้องเข้ามาหลบในล็อกเกอร์เลย ซึ่งทั้งสองคนที่เปียกชุ่มกันมาทั้งตัว ก็เลยจะถอดเสื้อเช็ดเผ้าเช็ดผมให้แห้ง เดี๋ยวหวัดจะล่อเอา ดังนั้นคานะก็เลยขอให้พระเอกหันไปอีกทางนึงก่อน มันน่าอายจะตายไป แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ พอเธอให้พระเอกหันมา เธอก็ล่อนจ้อนแบบ 100% ไร้ชิ้นส่วนใดๆ ซึ่งก็นั่นแหละครับ พระเอกเราก็เสร็จคานะจังไปเป็นที่เรียบร้อย ทำให้นามิเลยได้ดูหนังสดไปโดยปริยาย ซึ่งพอหลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้ว นามิเองก็ได้ฝันถึงคานะในตอนที่ตัวเองนั้นทำกับคานะอย่างมีความสุข คงจะเก็บกดน่าดู และเธอเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับเจ็บใจที่ทำไมมันไม่ใช่เธอ คานะไม่เลือกฉันเพราะว่าฉันไม่มีหำงั้นเหรอ ดันคิดแบบนั้นซะได้ และในเวลาเดียวกัน ฝนก็ได้ตกลงมาอีกเช่นเคย พระเอกกับอากิจังเลยสยิวกิ้วกันท่ามกลางบรรยากาศที่โคตรดีแบบนี้ ฝนตกแบบนี้ใช่เลยนะทุกคน และทางฝั่งนามินั้นก็ติ้วตัวเองเช่นกัน โดยนึกถึงหน้าคานะเอา ฟินเลยใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นพอได้มาโรงเรียน นามิก็แกล้งหลอกถามเรื่องเดทวันนั้นว่าคืบหน้าไปถึงไหน ได้ถามเรื่องลามกหรือเปล่า มาถึงก็จี้จุดเลยทันทีนะ ทำเอาคานะถึงกับเขินเลยสิ นามิก็เลยบอกคงไปได้สวยสินะ ดังนั้นคานะก็เลยขอบคุณนามิที่เป็นคนคอยผลักดันให้เธอมีความกล้าที่จะทำในสิ่งที่เธอกลัวออกมาได้ นามิเลยคิดในใจว่าเพราะความสตรอเบอรี่ที่แกล้งทำเป็นให้กำลังใจแบบนั้นกลับทำให้เธอได้ดี และเป็นโทษต้องให้ตัวเองถูกทิ้งไว้แบบนี้ พอกลับมาจากโรงเรียน นามิก็ได้กลายเป็นนางริษยาทันที ที่คิดว่าพระเอกมาแย่งทุกสิ่งทุกอย่างของเธอไป ทางที่ชงให้พระเอกมาคบคานะเองแท้ๆ เหมือนทำไปโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง แล้วเธอนั้นก็ทำลายข้าวของซะจนเสียงดังสนั่น พระเอกจึงรีบเข้าไปดูอาการเธอทันที ทำให้นามิที่กำลังมีน้ำโหอยู่นั้น ได้พลั้งมือไปทำร้ายพระเอกเข้า พร้อมกับถามด้วยความอิจฉาว่ามันดีใช่ไหมล่ะ หน้าอกคู่นั้นน่ะ ติดใจเลยละสิ จากนั้นนามิจึงทำการตัดไข่พระเอกแม่งเลย ใช่ซะที่ไหนล่ะแค่ตัดกางเกงเฉยๆ แล้วนามิเองก็จับดุ้นของพระเอกมาสอดใส่ของเธอให้เป็นหนึ่งเดียวกัน พร้อมกับเสียใจและอิจฉาที่ตัวเองไม่มีแบบนี้บ้าง ที่เธอทำก็เพราะว่าอยากจะลิ้มลองว่าการโดนเสียบมันดียังไง ทำเอาเสียวจนติดใจไม่อยากมีมันแล้วดุ้นเดินเนี่ย ซึ่งจากนั้นในเวลาต่อมา พี่น้องทั้ง3คนก็ได้ดำเนินชีวิตกันต่อไปอย่างไม่มีข้อกังขาใดๆ แล้วก็จบไปกันอย่าง happy ending เป็นยังไงกันบ้างครับ พากันขึ้นสวรรค์ทั้งเรื่อง พระเอกนี่เก็บเรียบ พี่ก็ได้น้องก็ดี เสียดายน่าจะมีอีกสักตอน แล้วก็ให้จัดกัน3คนไปเลยชาย2หญิง1แจ่มเลยนะ และถ้าหากตรงไหนได้ผิดพลาดไป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน